เป็นเรื่องใหญ่ในการประชุมครม.วันนี้นะครับที่เล่นเอารัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าประชุมเลยทีเดียวเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปอีกสามสิบปีมองว่าค่าโดยสารตลอดสายแพงเกินไป ขณะที่ครม.ตีเรื่องนี้กลับไปที่กระทรวงมหาดไทยนะครับบอกให้ไปเคลียร์กับกระทรวงคมนาคมก่อนแล้วค่อยเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ การประชุมครม.วันนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทั้งเจ็ดคนนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ยื่นหนังสือขอลาการประชุมนะครับเพื่อแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วยที่กระทรวงมหาดไทยเสนอวาระเพื่อพิจารณาขอความเห็นชอบร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวของกรุงเทพมหานคร เพื่อจะขยายสัญญาสัมปทานให้กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า บี ที เอส ซี ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนหรือว่า บี ที เอส นะครับจะขยายสัมปทานออกไปอีกสามสิบปีครับจากเดิมเนี่ยที่จะสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะกลายเป็นปี สองพันหกร้อยสอง เลยนะครับแลกกับการเก็บค่าโดยสาร หกสิบห้า บาทตลอดสายก็ให้ครม.พิจารณาอนุมัติกัน ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้นายกต้องไปพูดคุยนอกรอบกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปคุยกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีโดยมีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียด หลังการประชุมครม.นายกก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ครับเพียงแต่หันมาโบกมือให้กับสื่อมวลชนนะครับก่อนที่จะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันที ด้านพลเอกอนุพงศ์บอกว่าครม.มีมติให้กระทรวงมหาดไทยไปชี้แจงเพิ่มเติมกับกระทรวงคมนาคมหลังจากกระทรวงคมนาคมมีหนังสือทักท้วงมาสี่ข้อ ยืนยันว่าที่ประชุมครม.ได้พิจารณาวาระดังกล่าวโดยกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ถอนวาระออกไปเพียงแต่ให้เอาข้อมูลมาเพิ่มเติมและพิจารณาในที่ประชุมครม.ครั้งต่อไปเท่านั้น เมื่อนักข่าวถามถึงกรณีที่เจ็ดรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าร่วมประชุมครม.แบบนี้ถือว่าเป็นปัญหาหรือไม่พลเอกอนุพงศ์บอกว่าไม่เป็นไรเพราะมติครม.ก็ยังเป็นมติครม.ไปฟังเสียงครับ
ไปชี้แจงทำรายละเอียดชี้แจงมาทั้งหมดและจึงจะนำมาเสนอใหม่ คือคือคือก็ก็จะนำเข้าครม.ใหม่ ของเราเสนอครม.มาอยู่แล้วนะเราไม่ได้ไม่ได้ถอนออกไปนะเพียงแต่ไปเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วจึงมาเอามาพิจารณาใหม่
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากครม.นะครับเพราะยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จโดยนายกให้ไปพิจารณาคำถามที่กระทรวงคมนาคมเขาตั้งข้อสังเกตมาก่อนจะนำกลับเข้ามาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่นายสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมได้ร่วมแถลงข่าวคัดค้านการที่ครม.เตรียมจะเห็นชอบต่อสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่กำลังจะสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อออกไปอีก สามสิบ ปีทำให้สัญญาขยายไปถึงปี สองพันหกร้อยสอง จะทำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเป็นเหตุให้อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวแพงครับ